ครับสวัสดีครับ FC ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมคุณผู้ชมวันนี้นะนี่มาอยู่กับเจ้า X Series นะฮะคุณผู้ชม X Series นะไม่ได้ใส่เวลใส่อะไรแล้วสวยอย่างเดียวนะใบพัดก็สวยนะฮะคุณผู้ชมนี่ต้องบอกว่าวันนี้นะฮะมาในสไตล์ดุดันมากๆครับคุณผู้ชมแล้วก็พวกน็อตล้ออะไรต่างๆเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เข้ากับ X Series คันนี้มากๆนะครับเพราะว่ามีการตัดโทนสีแดงนะครับอะไรพวกนี้เดี๋ยวเซลต้นพาไปดูแต่ว่าก่อนอื่นเลยบอกก่อนนะราคา X Series ตอนนี้ถ้าไปดูคลิปเก่าๆเนี่ยอาจจะเป็น 819,000 แต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วนะครับราคาขึ้นมาเป็น 824,000 ก็คือขึ้นมาจากเดิม 5,000 บาทแต่ตัวรถนะครับก็ยังมีแค่สีขาวสีดำให้เลือก2สีเหมือนเดิมตามสไตล์ของ X Series นะครับจะมีแค่2สีเท่านั้นนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าออปชั่น X Series ภายในเป็นยังไงแล้วก็พอใส่แม็กแบบนี้แล้วหล่อขนาดไหนแต่บอกเลยใบพัดเนี่ยเป็นแม็กลายหนึ่งที่ใส่แล้วรู้สึกว่าได้ยาวๆนะครับไม่ค่อยจะเบื่อไม่ต้องตามเทรนก็ได้นะไปดูคุณผู้ชม
นี่ครับกัน
ก็ แต่งมาเรียบร้อยสำหรับคันนี้นะครับเตรียมส่งมอบแล้วนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยนะต้องบอกว่าแม็กใบพัดเนี่ยนะครับคันนี้เป็นแม็กขอบ18นะ นี่เดี๋ยวผมให้ดูข้างๆ เป็นไงทรงได้ไหม พอดีไหมฮะ คือไม่เตี้ยมากนะครับ กำลังสวยกำลังสวยนะมาเดี๋ยวเรามาดูแนวทางการแต่งของ X Series กันก่อนที่เขาให้มาจากโรงงานนะคุณผู้ชมก็ด้านหน้าประมาณนี้เลยนะไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับผมนี่มีไฟ daylight ในตัว นะครับด้านล่างมีไฟตัดหมอกมาให้ไฟเลี้ยวมี กระจังหน้านะครับเป็นสีดำแล้วก็ข้างล่างเป็นสีออกเลือดหมู อันเนี้ยผมเช็คให้ลูกค้าเจ้าหนึ่งแล้วนะในเรื่องของกระจังหน้านะฮะคุณผู้ชมต้องบอกว่าไอ้ตัวสีแดงตัวเนี้ย คือมันไม่ได้มีสีแดงมาจากโรงงานเลยนะฮะมันจะต้องเป็นชิ้นงานดิบมาแล้วก็สั่งทำสีอีกทีหนึ่งถึงจะได้เป็นสีนี้นะครับคือจะไม่ได้แบบว่าเอ้ยพอสั่งจากโรงงานมาแล้วเป็นชิ้นงานสีนั้นเลยคือเขาต้องมาทำสีอีกทีหนึ่งนะฮะตัวสติกเกอร์นะครับด้านบนเป็นสีเทาตัดแดงเลือดหมู แดงเลือดหมูนี่จะเป็นเฉดเดียวกับตัวนี้นะ เห็นไหมตัวกระจังหน้า นะครับแต่โลโก้สีแดงของอีซูซุอันนี้เป็นสีแดงสดนะครับคุณผู้ชมจะไม่เหมือนสีพวกกระจังหน้าแล้วก็มีสเกิร์ตด้านล่างมาให้นะครับที่เซลล์ต้นบอกไปต้นคลิปนะคุณผู้ชมว่าทำไมคันนี้ถึงแต่งมาได้แบบเหมือนถูกทางนะเพราะว่าอะไรคุณผู้ชมดูนะหลักๆส่วนใหญ่ของ X Series นะครับสีที่เขาเพิ่มเติมสีสันเข้ามาก็จะเป็นสีดำ สีแดงนะครับแล้วมาดูล้อแม็กคันนี้ครับคุณผู้ชม คันนี้นะฮะต้องบอกว่าเป็นแม็กใบพัดอย่างที่เซลต้นบอกไปคือจะบอกว่าแม็กใบพัดพวกนี้มันเป็นแม็กพวกรถ SUV หรือว่าอะไรที่ใส่ยาวๆแล้วแบบว่าคือไม่ต้องเปลี่ยนลายตามเทรนก็ได้เพราะแม็กมันเนี่ยสวยสวยในตัวของมันเองนะครับไม่ได้สวยแบบว่าต้องตามเทรนอะไรพวกนี้นะสำหรับมุมมองผมนะฮะ แม็กตัวนี้นะครับกว้าง9นิ้วนะครับคุณผู้ชมนี่7ก้านนะเห็นนะ1 2 3 4 5 6 7 7ก้านนะแล้วดูครับใส่ ครอบดิสแดงนะครับฝาปิดดุมแดงน็อตแดงคือให้มันตัดกับ X Series ไปเลยเพราะ X Series มันก็เป็นดำแดงอยู่แล้วใช่ไหมนะครับตัวยางนะครับเป็นเบอร์ 275/40 นะครับคุณผู้ชมนี่ นะครับตัวยางก็ประมาณนี้เลย นะครับล้นนิดๆนะครับเพราะว่า อันนี้ก็คือตามแม็กแบบนี้เลย โหลดนะครับหน้า2นิ้วนะครับนี่ประมาณ1ฝ่ามือสอดคือไม่ได้เตี้ยมากนะครับคุณผู้ชม สำหรับคันนี้จริงๆแล้วไม่ได้เตี้ยมากนะครับผม นะ นี่ส่วนล้อด้านหลังนะครับก็เป็นสเต็ปเดียวกับด้านหน้านะครับเพราะขนาดแม็กเท่ากันนะครับก็ใส่เบอร์ยางเบอร์เดียวกันไปเลยนี่เห็นไหม1ฝ่ามือนิดๆสอดทั้งหน้าทั้งหลังก็จะได้ทรงที่แบบหน้าหลังเท่ากัน นะครับนี่ดูด้านข้าง เห็นไหมถ้าเราดูจากชายล่างตรงนี้มันจะมีความรู้สึกว่ามันขนานไปกับพื้นคือมันเท่ากันไม่ใช่แบบว่าตูดโด่งหน้าทิ่มอะไรอย่างเงี้ยหรือหน้าเชิดนะครับ กำลังพอดีนะครับ X Series นะฮะคุณผู้ชมนอกจากสเกิร์ตด้านหน้าเขาก็จะมีนี่ด้านข้างมาให้ ต่อมายันท้ายเลยนะครับถามว่าสเกิร์ตสั่งซื้อจากศูนย์ได้ไหมสั่งได้นะครับแต่ราคาก็ สูงนิดนึงนะครับสูงเลยแหละเขาก็เลยหันไปใส่พวกงาน S Sporty อะไรพวกนี้กันเยอะนะครับซึ่งลวดลายก็แตกต่างกันไปนะก็แล้วแต่ความชอบนะครับผม นี่ไฟท้ายเป็น LED นะครับไฟเบรก LED โคมดำ นะครับตัดเทาแบบนี้ สติกเกอร์ด้านหลังอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะครับส่วนเรื่องราคาของสติกเกอร์เนี่ยผมเช็คมาแล้วอยู่ราคา 3,330 บาททั้งหน้าและหลังนะครับแต่เวลาคุณผู้ชมสั่งนะครับคุณผู้ชมต้องดูนะว่าเราจะซื้อของตัวเตี้ยหรือของตัวสูง นะครับเพราะ สีไม่เหมือนกัน นะครับฉะนั้นถ้าเป็นของตัวเตี้ยนะครับสีมันจะเข้มแบบนี้ขอบแดงแบบนี้แต่ถ้าเป็นของตัวสูงมันจะออกสีบรอนๆนะครับมันจะออกสีบรอนมันจะสว่างนะครับจะสไตล์แบบเรียบหรูแต่ตัวเตี้ยจะได้สไตล์สปอร์ตมากกว่านะครับสเกิร์ตด้านหลังก็รูปทรงลักษณะแบบนี้เลย นะครับ นะก็เป็นลายเดียวกับด้านหน้าสวยงาม นะครับอันนี้บอกเลยว่าเพิ่มเติมแค่แม็กอย่างเดียวนะสำหรับคันนี้ไม่ได้มีตกแต่งอะไรเยอะมากมายนะครับแผงประตูนะครับมีตัดสีดำสีแดงมานะครับอารมณ์ของ X Series ตัวเบาะนะครับนี่คุณผู้ชม นะครับเป็นเอกลักษณ์เลยเป็นรุ่นเดียวเลยนะที่มีเบาะสีดำแดงก็คือ X Series ตัวเตี้ยนะครับเพราะตัวสูงเนี่ยไม่มีแถบแบบนี้นะ ตัวสูงไม่มีแถบแบบนี้นะครับจะบอกให้ นะ ส่วนออปชั่นภายในนะครับที่ให้มานะครับเพื่อความสะดวกสบาย นะครับนี่เลย กระจกไฟฟ้าขึ้นลงกระจกมองข้างปรับไฟฟ้ารุ่นนี้จะยังไม่พับไฟฟ้า นะครับถ้าพับไฟฟ้าเราต้องซื้อเป็นตัวสูงนะครับเพราะว่ารุ่นนี้จะทำมาในเกรดของตัว LDA แต่ถ้าตัวสูงจะเป็นเกรดตัว Z นะครับ นี่บุนุ่มหุ้มผ้ามาให้นะครับวางน้ำขวด1ลิตรได้นะครับ ตัวเบาะนี่เห็นไหมอย่างที่เซลล์ต้นบอกจะมีเป็นการตัดดำแดงเข้ามานะครับนี่ พวงมาลัยโลโก้สีแดง นะครับคอนโซลมีตัดแดง two-tone มาให้นะครับ ส่วนออปชันนะครับก็จะเป็นแบบ LDA เลยสำหรับคันนี้นะครับเป็นเบาะผ้าอะไรพวกนี้นะครับผมมีถุงลมนิรภัยให้1คู่หน้ากุญแจเป็นรีโมทนะครับแล้วก็ข้างในส่วนใหญ่นะครับ จะมาในโทนสีดำทั้งหมดเลยนะคุณผู้ชมเห็นไหม นี่รวมไปถึงเสาประตูคอนโซลเพดานฝ้านี่แล้วก็วัสดุอย่างพวกเนี่ยเห็นไหมกล่องไฟ2แผ่นที่เนี่ย เขาจะเป็นสีดำหมดเลย นี่คืออารมณ์ของ X Series นะครับที่ทำให้ดูดุดันแล้วก็สปอร์ต นะครับนี่แหละนะครับจากภายนอกถึงภายใน ราคารถก็อย่างที่บอกไปครับ 824,000 ถ้าสีดำนะครับต้องบวกเพิ่มอีก 7,000 คุณผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะบางคนมาดูว่าเอ๊ะทำไมสีขาวเนี่ยต้องเพิ่ม 7,000 แต่ทำไม บางคนบอกว่าสีดำต้องเพิ่มคืออย่างนี้ครับถ้าเป็นตัวสูงเราเอาขาวมุกอันนั้นต้องเพิ่มแต่ถ้าเป็นรถตัวเตี้ยเนี่ยเขาจะตั้งราคามาที่สีขาวธรรมดาซึ่งมันจะถูกกว่าสีปกติทั่วไปอะ 7,000 ฉะนั้นถ้าเอาเป็นสีดำอันนั้นต้องเพิ่ม 7,000 นะครับนี่ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมก็ถ้าใครสนใจอยากดาวต่ำๆก็ได้นะครับมาคุยกันได้นะครับ 4 30,000 40,000นะครับมาคุยกันได้นะครับก็ตอนนี้แถมแม็กแต่งจัดทรงให้ได้หมดนะครับคุณผู้ชมอยู่ที่ว่าท่านจะเอาลายไหนก็เดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนะกันเพราะต้องบอกว่าราคาล้อแม็กไม่ตายตัวนะครับอยู่ที่ยี่ห้อรุ่นที่จะใส่อีกทีหนึ่งเดี๋ยวมาเช็คราคากันหน้างานได้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมสวัสดีครับ